ไปกันที่ข่าวนี้กันบ้างนะคะ เรื่องของความน่าสงสารกันบ้างนะคะ เรื่องของความน่าสงสารของสุนัขตัวหนึ่งที่ไม่มีใครสนใจมิหนำซ้ำนะคะ ยังตกลงไปในบ่อน้ำค่ะ ซึ่งก็พยายามตะเกียกตะกายเพื่อจะช่วยตัวเองขึ้นมานะคะ แต่ก็ขึ้นมาด้วยสภาพที่หนาวสั่นเช่นกันค่ะ วันนี้นะคะ เรามีข่าวนี้เรียกว่าเป็นข่าวความน่าสงสารของสุนัขตัวหนึ่งนะคะ มีมาให้คุณได้ติดตามกันด้วยค่ะ ซึ่งจากภาพนั้นนะคะก็เป็นภาพเหตุการณ์นะคะที่เกิดขึ้นที่บ้านบ่อน้ำนะคะที่ที่บ่อน้ำนะคะหน้าหมู่บ้านบ้านทรายทองนะคะตำบลหมากแข้งอำเภอเมืองจังหวัดอุดรธานีค่ะนะคะซึ่งก็ได้มีสุนัขสองตัวนะคะที่ตกลงไปในบ่อน้ำทำให้แช่น้ำอยู่นานหลายชั่วโมงนะคะโดยเป็นสุนัขเพศผู้ทั้งสองตัวค่ะก็ได้มีการส่งเสียงร้องเห่าค่ะแต่ก็ไม่มีใครมาสนใจหรือให้ความช่วยเหลือเพราะว่าเป็นสุนัขจรจัดไม่มีเจ้าของซึ่งบ่อน้ำดังกล่าวนั้นก็เป็นบ่อคอนกรีตนะคะได้มีการปลูกต้นบัวไว้มีขนาดกว้างเจ็ดเมตรยาวสิบห้าเมตรแล้วก็ลึกประมาณสามเมตรด้วยกันค่ะโดยมีสุนัขลายสีขาวดำตัวเล็กแล้วก็เรียกว่าทำการตะเกียกตะกายหาทางขึ้นฝั่งนะคะกับสภาพที่ ตัวนั้นหนาวสั่นทีเดียวส่วนสุนัขอีกตัวหนึ่งก็เข้าไปหลบอยู่ในท่อน้ำค่ะทำให้นะคะไม่ได้ส่งเสียงเห่าร้องค่ะได้แต่มองดูสุนัขอีกตัวหนึ่งนะคะที่อยู่ในน้ำซึ่งก็ตะเกียกตะกายรอบบ่อน้ำกันเลยทีเดียวเบื้องต้นก็ได้มีการสันนิษฐานนะคะว่าเจ้าสุนัขสองตัวเนี่ยคงจะได้มีการวิ่งไล่หยอกล้อกันแล้วก็พลัดตกลงไปในบ่อน้ำค่ะ ซึ่งก็ได้มีการส่งเสียงเห่าร้องอยากจะให้คนมาช่วยเหลือเพราะว่าแช่อยู่ในน้ำนานหลายชั่วโมงแล้วแต่ก็ไม่มีใครมาสนใจนะคะเพราะเนื่องจากว่าไม่ใช่สุนัขของตัวเองค่ะจากนั้นนะคะทางผู้สื่อข่าวเองก็ได้โทรศัพท์ไปแจ้งทางมูลที่ส่งเสริมธรรมมาช่วยเหลือสุนัขทั้งสองตัวออกจากบ่อน้ำดังกล่าวต่อไปนั่นเองค่ะ